เอาละซุ่มซ้อมมาเป็นอาทิตย์
วันนี้รู้เรื่องว่าใครจะหมู่จะจ้าผมกับน้องก็นัดมาดวลกันที่สนามบางกอกกอล์ฟคลับพี่บีบมือผมแรงไปหรือเปล่าครับ
พี่น่าจะโดนนะครับ มาจับมือกันสักหน่อย ลุย
นายสู้นะคะ
สนามสวยอากาศดีมากเลยล่ะครับ
ผม approach โชว์ให้ดู ผมขอเบอร์ดี้กดดันพี่ก่อนนะครับ
โอกาสของพี่มาแล้วหลุมสองพี่ไม่พลาดลากเบอร์ดี้ไกลลงเป็นไงล่ะครับน้อง
แน่ พันนี้เพื่อยัน
โอ้ผมโดนพี่แหละเติมพลังด้วยโฟกัสเจล
ลุยต่อ Balance
Golf Nutrition ส้มและกลิ่น blackcurrant
มีกลิ่น ให้พลังงาน
รวดเร็วใน 30 นาที
ช่วยลด
ความเหนื่อยล้า
โฟกัส
เกมและมีสมาธิตลอดเวลา
เป็นเจลสำหรับ
นักกอล์ฟโดยเฉพาะ
โอ้ยเกือบเบอร์ดี้แล้ว
มาถึงหลุม 5 signature แล้วครับกลางน้ำโอ้โห
ตีไปยังเกาะพี่ดูผมให้ดีๆนะครับ
น้องพี่จะกิฟอยู่แล้ว
จบกันเบอร์ดี้
ฮ่ายันกันเลยนะครับ
พี่ไม่ยอมหรอก
อากาศร้อนเสียเหงื่ออย่างนี้ด้าผงชงดื่ม
ต้องเติมให้ มีกลิ่นส้มและกลิ่นบลูเบอร์รี่
เพิ่มเกลือแร่และแร่ธาตุที่สำคัญให้กับร่างกาย
ดับกระหายคืนความชุ่มชื่น
จากการเสียเหงื่อ
โดนพี่แน่
ผมไม่ยอมพี่หรอกเอ้ยเฉียวอีกแล้ว
ครับ โอ้เกี่ยวปาก
ยันกันมาถึงหลุม 10 เน้นซะหน่อย
ขอเน้น ต้องเติมพลังด้วย energy bar
ง มีทั้งรสช็อกโกแลตและผลไม้อบแห้งให้พลังงานเท่ากับไข่ขาว 2ฟองเลย
งำ ลุยอย่าคิดว่าพี่มีคนเดียวนะครับผมก็มีพลังผมมาแล้ว
งุ ม ฮึบ ฮึบ อะไรจะยากเย็นขนาดนี้เนี่ย
กินกันไม่ลงจริง
พัดนี้เพื่อยันไว้ก่อน
ๆผมเห็นฟอร์มพี่แล้วถือว่าพี่เตรียมตัวมาดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
มาถึงหลุมสุดท้ายต้องเบอร์ดี้เท่านั้น
ผมเบอร์ดี้แล้วสัญญาที่ให้ไว้นะครับ
อย่าลืมสัญญา โอ้ยหนักชะมัดเลย
พี่น่ารักจังเลยฮ่า